ஆ.
เข้ามาถึงก็มีคนพูดนะฮะ
என்ன கடை இங்க?
ไม่ใช่คนไทยเหรอ
ம். திறந்துருக்காது.
โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961E นะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับผม วันนี้ผมจะมาเขาเรียกว่าอะไรแบบเหมือนแบบเล่นแรงสักนิดสักหน่อย เพื่อให้แรงมันขึ้นเนี่ย อ๋อ ต้องมารอผู้เล่นหนึ่งคนก่อน โอเค แต่ผมก็ได้เข้ามาแล้วเฮ้ย เฮ้ย มาละ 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 ได้เลยละ เอ้ย เออ เออ เอ้ย ปืนสั้น มันยิงยังไงวะ อุ้ย โคตรรัวโอ้ย กระตุก เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เอาไปเอามาแน่เลย เฮ้ย โอ้โห ใช้ปืนนี้ดีกว่า เฮ้ย เกือบไป เอ้ย เราได้อยู่ปะวะ ทีมเราน่ายังได้เปรียบอยู่ เกือบไปเฮ้ย คนโหดครับ โอเค เราตามเข้าไปก่อน เฮ้ย โอ้ โอ้ มันอัปเดตใหม่เหรอ ใช่ไหม ดูไอคอนมันดูแบบสีแบบเปลี่ยน เอ้ย ทำไมมันไม่โหลดวะบางอัน ข้างหลัง ไม่เอาหรอก เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน ถ้าจะกดอะไรพวกนี้ต้องขึ้นไปข้างบนก่อน ได้ไหมวะ ได้ เฮ้ย เกือบไป ไอ้ อุ้ย อื้อหือ เฮ้ย ทำไม นี่ว่าตัวมันออกดำๆวะ มันไม่โหลดหรอ สงสัยจะไม่โหลดนะฮะ มันจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่โหลด มันเป็นอะไรหรือเปล่า ตัวละครไม่โหลดเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร จะโหลดหรือไม่โหลดก็ช่างมัน เอาไปไหนอะ เอา อะไรวะ เฮ้ย โอ๊ย แม่งเอ้ย ไอ้นี่ก็ดันยิง อีกคนนั้นไม่ยิง หนีด้วย วิ่งอย่างเดียวเมื่อกี้ <laughs> อะไรวะ เอ้า จบแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ใส่เมื่อกี้น่าจะภาพโหลดไม่ค่อยทัน นี่เริ่มทันละ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มีกระสุน ข้างบน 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 ลงมายังวะ ยังไม่ลงมา แต่ก็ขี้เกียจขึ้นไปเอา เดี๋ยวมันเกิดมีคนอยู่เยอะขึ้นมาทำไง ใช่ไหม ขึ้นไปก็ได้ เอา แต่มันอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะ อ๋อ มีคนขึ้นมาแล้วเหมือนกัน เฮดช็อต อยู่แถวนี้ดีกว่า คอยแบบ ลอยจากคนพวกนี้ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เออ เฮ้ย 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 กระตุก กระตุก อ้าว กระตุกเล็กน้อย กระตุกเล็กน้อย โอเค เจอกันได้แน่นอน มันดังกระตุกไง เมื่อกี้มันกระตุกก็คงยิงได้อยู่ หรือเปล่า เฮ้ย ทะลึ่งแล้ว ยืนลอยหลังทีม บ้าหรือเปล่า จะได้มองเห็นศัตรูกันเลย เฮ้ย เฮ้ย ข้างหลังเนี่ย ปึ๊บ ข้างหลังนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย สไนเสียงสไน สไนใคร เฮ้ย คือ แปลว่าเมื่อกี้มันเป็นสไนแง่เลย ตัวเมื่อกี้ เหลืออีกตัวเดียวปะ เรียบร้อย ชนะไปดิ เชด QQ9 ว่ะ ผมก็เล่นไปแล้วนะจาก EP ที่แล้ว เล่นไปแล้ว อู้ อู้
ஆ.
เข้ามาถึงก็มีคนพูดนะฮะ
என்ன கடை இங்க?
ไม่ใช่คนไทยเหรอ
ம். திறந்துருக்காது. எடுத்துட்டு என்ன பண்ண?
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
நீ போய் பாரு கேட்ட.
เอา
அனுமான் எங்கடா இருக்கு?
เข้ามาแทนที่คนอื่นเหรอหรืออะไรวะ
சும்மா சர்ச் பண்ணி பாரு.
ขออีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน ไม่ไหววะ เข้ามาไม่ได้ทำอะไรเลย อีกรอบหนึ่งแล้วกัน ได้เดี๋ยวไปดูรอบสุดท้ายเลย เดี๋ยวไปดูรอบสุดท้ายกัน โอ้ยเข้ามาถึงก็อะไรวะเนี่ย เข้ามาถึงก็เหมือน เล่นอย่างนี้แล้วเหรอกำลังจะแพ้บ้าอ่ะ จะแพ้ได้ไง เฮ้ยอุ้ย บ้าเอ้ยมันหลายคน เราจะมาพลิกสถานการณ์ให้ทีมนี้กัน มาเอง เวง ลากแม่งมาแต่ไกลเลยวัว เฮ้ยใครไม่ปามมาวะ เดี๋ยวตามมันไปดีกว่าเห็นมีคนวิ่งไปทางนี้อยู่ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ใครยิงวะ อันน่ะ อุ้ย เกือบแล้ว อ๋อใช้ปืนแบบนี้ถึงว่า ทำไมมันต่อทีละนัดวะ โอ้โห เวง กูลั่น กำลังอินเนี่ยโอ้ย เวง นี่แหละ เสร็จ เอา อุ้ย คนเอาระเบิดมา เรากำลังจะแพ้เหรอบ้า เฮ้ย เร็วๆรีบตามเร็ว แต้มที่เสียไปกลับมา เฮ้ย โอ้โหหลายคนจัด เดี๋ยวเล่นอันนี้เลยเดี๋ยวเล่นอันนี้เลย ถ้ามาหลายคนแบบนี้แปลว่าแม่งต้องเฮ้ย ไปเจอปะวะเอ้า ไม่โดนใครเลย เราจะแพ้เหรอ เราต้องมาทำให้ทีมเราชนะดิ แต่อาจจะแพ้ตาสุดท้ายแล้วมั้งนี่ ตาสุดท้ายแล้วด้วย หาก่อน กดแม่งเลย อยู่ฝั่งนู้นสินะ โอ้โหจะแพ้ละ อุตส่าห์เล่นมา อุตส่าห์นี้ แพ้ซะ จะแพ้ละจะแพ้ละอีกแค่ไม่กี่แต้มก็แพ้แน่ อุ๊ย โอ้โหมัน one shot เลย one shot เลยหรือ โอ้โห ไอ้นี่สองรอบสามรอบเลยเฮ้ย โอ้แล้วแม่งปืนเป็นเล่นปืน one shot นะ โอ้โหจบเลย แพ้เลย แต่ผมเข้ามามันก็ไอ้นี่อยู่แล้วนะมันก็แต้มมันก็นำไปไกลแล้วเหมือนกันจบที่ Elite 2วันนี้ ไปก่อน เดี๋ยวทำเรื่อยๆเดี๋ยวมาอีกแน่นอนคลิปอะเดี๋ยวไต่เรื่อยๆผมเล่นแค่3ตาแบบว่าเน้นๆพอ โอเคนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Call me a god. Call me a god. Call me a god.